ือตำนานความอุดมสมบูรณ์สินฝากลูกไทย thank you. สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมกัญตชาติเกษมสันนัยยุทธยาครับและทิฉันอรัสยาเพชรสอดสินเราสองคนในนามของโทรทัศน์ปรุมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยขอนําท่านผู้ชมมารับชมการถ่ายทอดสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานพระราชบรลลังกให้คณะบุคคลต่างๆเข้าเฝ้าทุลระองทุลีพระบาทเพื่อน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายพระพรชฉยมงคลในวโรกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา12สิงหาคมพุทธศักราช2554ครับ ค่ะซึ่งเป็นประจำทุกปีนะคะในวโรากาสอันสําคัญนี้ที่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมบราชินีนาถทรงพระกระุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทา,านพระราชโรกาสให้คณะบุคคลต่างๆนําโดยพนทกานนายกรัฐมนตรีองคมนตรีรัฐมนตรีและข้าราชการชั้นผู้ใหญ่รวมทั้งพี่น้องประชาชนที่เป็นตัวแทนจากทั่วทุกภาคของประเทศได้มาเข้าเฝ้าทุนละอ,องธุรีพระบาทถาวายพระพรชัยมงคลณศาลาดุสิดาลัยสวนจิตรดาพระราชวังดุสิตแห่งนี้ค่ะ และในปีนี้ก็นับว่าเป็นปีมหามงคลยิ่งอีกวาระหนึ่งนะครับที่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมบราชินีนาถเจริญพระชจมพรรษา79พรรษายังความปราบปลืล้มปีติยินดีสู่ปวงประสบนิกรทุกหมู่เหล่าครับและในวันที่11สิงหาคมของทุกปีนะครับพวกเราชาวไทยทุกคนทั่วทุกมุมโลกจะมีโอกาสได้ชื่นชมพระบารมีพร้อมกับได้รับฟังพระสุรเสียงผ่านจากกระแสพระราชดำรัสของพระองค์ที่พระราชทานกับพวกเราด้วยครับ ซึ่งภาพแห่งความประทับใจในครั้งนี้นะคะโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยจะทําการถ่ายทอดให้พี่น้องประชาชนชาวไทยทั่วทั้งประเทศได้รับชมผ่านทางสถานีโทรทัศน์ทุกช่องนะคะและสําหรับพี่น้องประชาชนในอีก177ประเทศทั่วโลกก็สามารถที่จะรับชมพร้อมๆกันผ่านทางไทยทีวี g l o b a l n e t w o r k อีกด้วยค่ะและสําหรับในช่วงนี้นะคะโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยนั้นพร้อมแล้วนะคะที่จะนําเสนอภาพแห่งความประทับใจในครั้งนี้ค่ะขอเชิญรับชมได้เลยค่ะเชิญชมครับ ขอเดชะฝ่าละองทุลีพระบาทปกกล้าปกกระหม่อมข้าพระพุทธเจ้าขอพระราชทานพระราชวโรกาสเบิกคณะบุคคลซึ่งประกอบด้วยข้าราชการทหารตำรวจนิสิตนักศึกษาพ่อค้าประชาชนและผู้แทนมูลนิธิสมาคมสมโมสรอ,องค์กรต่างๆ รวม442คณะจำนวน15,304คนเข้าเฝ้าทูลอองทุลีพระบาทเพื่อถวายพระพรชัยมงคลเนื่องในวารโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา12สิงหาคม2554ลำดับต่อไปขอพระราชทานเบิกนางสาวยิ่งลัก ชินวัตรนายกรัฐมนตรีเป็นผู้กราบบังคมทูลถวายพระพรชัยมงคลในนามผู้ที่เข้าเฝ้าทูลละอองทุลีพระบาทณทีน่นี้ด้วยกล้าวด้วยกระหม่อมขอเดชะ